สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับงานซ่อมวันนี้ก็เจอเครื่อง รุ่นที่ยังไม่เคย ซ่อมนะครับแต่ว่ารูปทรงก็คล้ายๆกันนะครับเป็น Micro inverter นะครับ serial นะครับก็คือรุ่น หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ จะเป็นโมเดล อี จี ขีด เอ็ม ซี หนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะครับ ตัวนี้ น่าจะมีปัญหาในส่วนไหนผมจำไม่ได้แล้วนะครับลูกค้าแจ้งส่งซ่อมนะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดดูกันข้างในนะครับ ว่ามันจะ เสียตรงจุดไหน ดี ซี หรือ เอ ซี นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับลูกค้าถอดออกมา ดูแล้วหรือลองซ่อมเองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าน็อตเนี่ยใส่มาแค่สองตัวนะครับ ทั้งด้านล่างและด้านบนนะครับใส่มาแค่สองตัว น็อตไปไหนหมดไม่รู้ โอเคก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับว่า มันเสียในส่วนของ ดี ซี หรือ เอ ซี นะครับ ติดตามชมนะครับ ครับผมก็เปิดฝาออกมาแล้วนะครับก็ สิ่งที่เห็น นะครับด้านบน อันนี้คือด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็สิ่งที่เห็นเลยก็คือ คาปานะครับ capacitor ผมเข้าใจว่าลูกที่เป็นหัวสีขาวๆเนี่ย มันบวมขึ้นมานะครับ แล้วลูกค้าน่าจะจับกดลงไปนะครับ ส่วนตัว ที่ยังไม่ไม่บวมเนี่ยลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ของเดิมๆมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ สองลูกนี้น่าจะยังสมบูรณ์อยู่ นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะมีอาการตัวนี้ ยังโอเคอยู่แต่ว่าตัวที่ไม่มีฝาปิดข้างบนเนี่ยคือมันแตก มันแตกแล้วนะครับ มันบวมขึ้นมาไอตัวพลาสติกนี่ก็แตกนะครับ ผมเข้าใจว่าลูกค้ามันบวมนะครับลูกค้าน่าจะกดมันลงไปนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ฝั่งด้านบนนะครับ ผมก็ลองลองลองจ่ายไฟเข้าเดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเข้า ฝั่ง ดี ซี นะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรช็อตนะครับเครื่องเปิดติดแล้วหลอดสีแดงติดอยู่นี่นะครับ เครื่องเปิดติดนะครับ เอ็ม ซี ยู ไม่มีปัญหานะครับก็หลอดสีแดงติดเครื่องเปิดติด นะครับ ในเบื้องต้น เครื่องเปิดติดนะครับ แต่ว่าคาปาเนี่ยบวมแน่นอน ไม่รู้ว่า จะ ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าคาปาผมไม่มีเปลี่ยนนะครับลูกสั้น ผมไม่มีเลยหาซื้อยากมาก โอเค ด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างด้านล่างเนี่ยมี <coughs> มีรอยระเบิดนะครับ ดูซิว่ามันมีอะไรระเบิด ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ สิ่งที่ระเบิดนะครับ น่าจะเป็น มอสเฟต ตรงจุดนี้นะครับ มอสเฟต ตรงจุดนี้ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกก่อน อันนี้เป็นแผ่นยางรองซิลิโคนนะครับ อ่า ตรงจุดนี้ไม่มีรอยระเบิดนะครับ แต่ว่ามีรอยระเบิดที่ตัวมอสเฟตตัวนี้นะครับ นี่นะครับ รอยระเบิด ก็น่าจะเป็นระเบิดในตัวมอสเฟตนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือมอสเฟตในฝั่งของ เอ ซี นะครับ เอ ซี มอสเฟต ดี ซี จะเป็นอยู่ตรงจุดติดกับซิงค์นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือฝั่ง ดี ซี นะครับ ฝั่ง ดี ซี จะอยู่ฝั่งเดียวกันหมดนะครับ ใช้ มอสเฟตอยู่แถวเดียวนะครับ ใช้แถวเดียว ส่วนฝั่งนี้จะเป็นไดโอดนะครับ ไดโอดฝั่ง เอ ซี นะครับ จะมีชุดละห้าตัวนะครับ มีสองชุด เอ ซี จะมีสองชุดนะครับ ส่วน ดี ซี มันจะใช้รวมประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คกันนะครับ ว่ามีอะไรเสียหายบ้างนะครับ ก็ที่แน่ๆก็จะมีมอสเฟตตัวนี้ระเบิดนะครับ ในฝั่งของ เอ ซี ล้วนๆ ผมไม่แน่ใจว่าฟิวส์มันอยู่ตรงไหน โอเค เดี๋ยวผมตรวจเช็คนะครับ อีกทีว่ามันมีอะไรเสียหายตรงจุดไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมถอดอะไหล่ออกมาเลยนะครับ ที่ตรวจเช็คเจอนะครับว่าอ่ามันเสียแน่นอนผมก็จะถอดออกมาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวติดตามชมนะครับครับผมก็ถอดอะไหล่ตัวเสียออกมานะครับ ที่เสียแน่ๆนะครับ ก็คือจะมีมอสเฟตอยู่สามตัวนะครับ แตกหมดนะครับ สามตัวช็อตแตกนะครับ อยู่ในตำแหน่งนี้ คือมอสเฟตทั้งสามตัวนะครับ ที่เหลือเนี่ยวัดบนบอร์ดไม่มีช็อตนะครับ ไม่ได้ช็อตนะครับ อ่าจะมีช็อตสามตัวตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ฟิวส์นะครับ อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ลายมันร่อนนะครับเนี่ยก็จะเป็นฟิวส์ เอส เอ็ม ดี นะครับ แต่ว่ามันไม่มีมา ผมเข้าใจว่าลูกค้าน่าจะลองถอดถอดออกไปบ้างแล้วนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าลูกค้าตั้งใจว่าจะซ่อมเองหรือว่าจะถอดออกมาดูเฉยๆนะครับ ก็แต่สุดท้ายก็ต้องส่งซ่อมนะครับ ส่วนคาปาเนี่ยมีชุดของฝั่ง ดี ซี เนี่ย เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า ด้วยเหตุผลคือ capa ผมไม่มีแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้เครื่องมันเปิดติดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะต้องลองดูนะครับว่าถ้าในฝั่งของ เอ ซี มันใช้งานได้เนี่ย ไม่มีปัญหาเนี่ยจะลอง test run เนี่ยถ้าฝั่ง ดี ซี มีปัญหาก็ค่อยมาดูอีกทีนะครับ ในฝั่งด้านบนเนี่ยจะเป็นชุดไดนะครับ ชุดได MOSFET นะครับ นี่ก็ชุดหนึ่งนะครับ นี่ก็ชุดหนึ่ง ก็เนี่ยชุดเนี้ยจะได้สี่ตัวอันนี้ก็ได้สี่ตัวนะครับ ข้างบนข้างล่างนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องตรวจเช็คตรงนี้ด้วยนะครับ จะต้องตรวจเช็คกลุ่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวจะลองใส่อะไหล่ดูก่อนนะครับ ลองใส่อะไหล่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็อาจจะต้องตรวจเช็คอย่างละเอียดนะครับ อ่าส่วนตัวไดโอดเนี่ย ผมลองวัดเบื้องต้นนะครับ วัดบนบอร์ดเนี่ย ตัวไดโอด จะมีอยู่ห้าตัวต่อหนึ่งชุดนะครับ ก็ ยังปกติดีอยู่นะครับ ก็ สรุปสุดท้ายก็คือจะต้องลองลองใส่อะไรที่มันเสียก่อนนะครับ แล้วก็มาลอง หาค่าแล้วก็ test นะครับ ว่ามันจะมีอะไรผิดเพี้ยนผิดปกติตรงไหนอีกหรือเปล่า สุดท้ายก็คือจะต้องใส่อะไรตัวใหม่ก่อนนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมใส่อะไรตัวใหม่เข้าไปเลย ดูซิว่ามันจะมีอะไรช็อตเพิ่มเติมตรงไหนอีกหรือเปล่านะครับ ติดตามชมนะครับ ครับผมก็ ใส่อะไหล่เข้าไปแล้วนะครับ จะบอกว่า ผมใส่อะไหล่ใหม่เข้าไปนะครับ อ่ามันไม่มีสัญญาณรูปคลื่นนะครับ สัญญาณรูปคลื่นเนี่ย อ่ามันจะต้องมีทั้งหมดเลยนะครับ MOSFET ทั้งหมด สิบหก ตัวจะต้องมีสัญญาณครบนะครับ แต่ว่า ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้มีสัญญาณครบนะครับ แต่ว่าสัญญาณไม่มาชุดที่มันช็อตนะครับ ผมก็ไล่หาอยู่ประมาณ นานนะครับ ประมาณสามชั่วโมงเลย กว่าจะหาสาเหตุเจอนะครับ ก็ ใช้เวลานานมากนะครับ นานมากๆสำหรับผมนะครับสำหรับช่าง การที่จะมานั่ง หาสาเหตุประมาณสามชั่วโมงถือว่านานมากๆนะครับ โอเค มันต้องมีสัญญาณครบนะครับ ทุกตัว เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าสัญญาณมันเป็นแบบไหนนะครับ สัญญาณเนี่ยเราต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับ เปิดเครื่องจ่ายไฟ ดี ซี เข้าไปนะครับ แล้วก็จ่ายไฟ เอ ซี เข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีสัญญาณนะครับ นี่นะครับ สัญญาณจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะโอเค ดูกันคร่าวๆนะครับ ก็สัญญาณจะต้องมีเป็นแบบนี้ทุกตัวนะครับ ปรากฏว่า ปรากฏว่าผมใส่อุปกรณ์ MOSFET เข้าไปแล้วนะครับ ใส่อุปกรณ์ MOSFET เข้าไปครบสี่ตัว ก็สัญญาณไม่มีนะครับ สัญญาณไม่มีเลยนะครับ ไอ้สองตัวหลังเนี่ยไม่มีสัญญาณนะครับ สองตัวหน้านี่สัญญาณบิดเบี้ยว ไม่เป็นตามรูปที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็จะต้องหาสาเหตุนะครับ อย่างที่บอกก็คือสามชั่วโมง หาสาเหตุ หาไปหามา ก็จะมีลายขาด ไม่ใช่ลายสิ เขาเรียกว่าตาไก่นะครับ ตาไก่ ตาไก่มันจะเป็นจุดเล็กๆนะครับ จุดเล็กๆ ผมจะหาตรงไหนให้ดูได้นะครับ เป็นตาไก่นะครับ จุดเล็กๆ อ่ะ โอเค ขาดอยู่ใต้ ใต้ ใต้ตัว MOSFET นี้นะครับ มันจะเป็นแผ่นปริ้น แผ่นปริ้นมันล่อนขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็ตาไก่มันขาดนะครับ ผมก็เลยเอาสายไฟเนี่ยต่อนะครับ โดยที่ไม่ได้ต่อตาไก่นะครับ ผมต่อตรงจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้โดยที่ใช้สายไฟนะครับ ต่อ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตาไก่มันเป็นแบบไหน ตาไก่ก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้เลยนะครับ ที่มันทะลุไปข้างล่างนะครับ แล้วมันจะไปอยู่ใต้ตัว MOSFET นะครับ อยู่ใต้ตัว MOSFET ซึ่งตาไก่ตัวเนี้ย มันจะเป็นทองแดงนะครับ อ่า เชื่อมกันระหว่างบอร์ดข้างบนกับบอร์ดข้างล่างนะครับ คราวนี้มัน มันไม่ถึงกันนะครับ ทำให้สัญญาณมันไม่ออกนะครับ ก็ต้องใช้วิธีต่อสายแบบนี้นะครับ เนี่ย อันเนี้ยจริงๆตาไก่เนี่ยมันต้องไปอยู่ฝั่งโน้น ลงไปฝั่งโน้นนะครับ แต่คราวนี้ผมไม่เจาะนะครับ ไม่เจาะบอร์ดเพื่อจะต่อลวดเข้าไปนะครับ ผมเลือกที่จะต่อสายไฟ ซึ่งมันจะปลอดภัยกว่านะครับ กับการที่จะเจาะบอร์ดนะครับ แล้วก็จะมีตัว Zener Diode ช็อตด้วยนะครับ Zener Diode ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวต้านทานตัวนี้ตัวหนึ่ง ขนาดหก หกสิบแปด โอห์มนะครับ ช็อตตัวหนึ่ง ตัวนี้ไม่ได้ช็อตนะครับ ผมถอดออกมาวัดข้างนอก แล้วก็ใส่กลับเข้าไป แต่ว่าตัวนี้กับตัวนี้ช็อตนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ MOSFET เก่านะครับ นี่ตัวต้านทาน อันนี้ตัว Zener Diode นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้เวลานานมาก นานมากเลยนะครับ นานมากๆ สามชั่วโมงนี่สำหรับผมนี่ถือว่านานมากนะครับ ก็เป็นอันว่าแก้ไขแก้ปัญหาได้นะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเครื่องมันจะกลับมาทำงานได้หรือเปล่า ผมเปิดเครื่องนะครับ ตรงหลอดนี้มันจะติด แล้วเดี๋ยวผมจ่ายไฟเข้า มันต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ มันจะมีเสียงรีเลย์ตัดนะครับ เสียงรีเลย์ตัดหนึ่งครั้งเพื่อจ่ายไฟ เอ ซี นะครับ รีเลย์ก็คือตัวนี้จ่ายไฟ เอ ซี เข้าไปนะครับ ตอนนี้ ทาง เอ็ม ซี ยู หรือ Microcontroller กำลังตรวจสอบแรงดันของฝั่ง เอ ซี นะครับ ว่ามี เอ ซี เข้ามาครบไหม มีฝั่ง ดี ซี เข้ามาโวลต์พอดีไหม จะเกินไหม จะขาดไหม จะต่ำไหมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบอยู่ ก็เดี๋ยวพอมันตรวจสอบเสร็จมันจะเริ่มรันนี่นะครับ เริ่มรันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวัตต์กัน วัตต์ออกนะครับ ผมตั้งแค่ สามจุดห้า แอมป์นะครับ มันก็จะได้อยู่ประมาณร้อยกว่าวัตต์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด วัตต์นะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์ เพราะว่ามันยังไม่มี sink นะครับ จริงๆไอ้ตัว MOSFET ที่เราใส่เข้าไปมันจะต้อง อ่าเป็น sink ติดอยู่กับ อ่าตัวฝานะครับ ผม ผมยังไม่ได้ปิดฝาก็ คงจะ test ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ อ่า test อะไรไม่ได้มาก อ่าฝาจะต้องปิดตัว MOSFET ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดที่มีอยู่ สิบหก ตัวนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีแผ่นยางรองซิลิโคนรองอีกทีหนึ่งเพื่อจะให้มันระบายความร้อนลงฝานะครับ หรือว่าลงตัวโครง ไม่งั้นมันก็ไม่มีจุดที่จะระบายความร้อนนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ โอเคก็เดี๋ยวเรา มา test กันอีกทีนะครับ ตอนที่ ปิดฝาเรียบร้อยนะครับ ก็ ประมาณนั้น test ที่วัตต์สูงๆนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ มันก็สามารถ run ได้แล้ว ก็ เรียบร้อยดีนะครับสำหรับตรงจุดที่ เสีย ในส่วนที่ต้องซ่อมไปนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ โอเคก็เดี๋ยวเรา มา ดูนะครับว่าเราเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ ก็มี MOSFET นะครับ ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยสี่ตัวนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดสี่ตัวเลย เพื่อจะให้มันเหมือนกันนะครับ เหมือนกันทั้งสี่ตัวเลยนะครับ เนี่ย ครับก็เดี๋ยวเรามา ปิดฝาเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไป test ที่วัตต์สูงๆกัน ติดตามชมนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเรามา test กันเลย นะครับว่ามันจะ สามารถทำงานได้เป็นปกติ ครบทุกหัวหรือไม่นะครับ ในวัตต์สูงๆอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับที่คาปามันบวมจะระเบิดเนี่ย เข้าใจว่าลูกค้าเอาไปใส่แผงใหญ่เกินนะครับ ใหญ่เกินตัว หนึ่งพันหกร้อย วัตต์เนี่ย ใช้อย่าให้มันเกิน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ถ้าเราใส่แผงใหญ่เกินไปเนี่ยโวลต์ของแผงมันสูงนะครับ มันตัวคาปามันแค่ห้าสิบโวลต์นะครับ ถ้ามันเกินห้าสิบโวลต์มันก็จะบวมนะครับ ถ้าเกินมากกว่านั้นมันก็จะระเบิด ประมาณนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวัตต์กัน ผมตั้งไว้แค่ สิบแอมป์นะครับ สิบจุดห้า แอมป์ ประมาณสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ สามร้อยห้าสิบหกวัตต์เมื่อสักครู่นะครับนี่อ่ะโอเค ต่อหนึ่งหัวนะครับต่อหนึ่งหัว เดี๋ยวเราไปดูหัวต่อไปนะครับว่ามันจะทำงานได้เป็นปกติหรือเปล่า นะครับก็คือที่ผม test ผมจะ test ให้ดูทุกหัวนะครับว่า มันสามารถที่จะกลับมาทำงานได้ครบทุกหัวนะครับ ไม่ใช่ว่าเออ test ให้ดูหัวเดียวเออใช้งานได้พอลูกค้าไปแล้วมันใช้งานไม่ได้ครบทุกหัวมันก็ไม่ใช่นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ยังไงใส่แผง แผงที่ใช้อยู่นะครับแผงที่ใช้อยู่ผมไม่รู้ว่าลูกค้าใช้แผงเท่าไหร่นะครับแต่แผงที่ใช้อยู่ถ้ายังใช้ต่อนะครับ ยังไงก็พังนะครับเดี๋ยวคาปาก็จะระเบิด ระเบิดแน่นอนเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มบวมมันเริ่ม ค่ามันไม่ได้แล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนคาปานะครับถึงเปลี่ยนคาปายังไงก็ใช้แผงเดิมมันก็ ยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหาแผงใหม่ที่มันเล็กกว่านี้นะครับ อันนี้มันไม่ได้พังฝั่งของ ดี ซี นะครับ สามร้อยสี่สิบกว่าสามร้อยห้าสิบ อ่ะ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ โอเคก็เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆนะครับสองหัวแล้ว สองชุดแล้ว คลิปอาจจะยาว นิดนึงนะครับเพราะว่า มันจะต้องเทสดูทุกหัวนะครับมันอาจจะต้องยาว ใช้แผงเดิม ก็เดี๋ยวก็พังนะครับลูกค้าถ้าจะใช้เครื่องนี้ต่อก็ หาแผงที่ ที่โวลต์ต่ำกว่านี้วัตต์ต่ำกว่านี้หน่อยนึงนะครับผมไม่รู้ว่าใช้แผงขนาดเท่าไหร่นะครับ ถ้ามันพอดีมัน balance กันเนี่ยมันก็จะ คาปามันจะไม่บวม มันจะไม่ระเบิดนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้แผงอยู่ประมาณไม่เกินสี่ร้อยวัตต์อ่ะกำลังดีนะครับสี่แผง ถ้าใช้เกินสี่ร้อยวัตต์ไปนี่ ผมว่ายังไงมันไม่ทนหรอกครับ ดูวัตต์นะครับแต่ละหัว อันนี้หัวที่สามแล้ว ไม่มีปัญหานะครับวัตต์ออกทุกหัว <coughs> ถ้าจะใช้กับแผงที่มีอยู่ก็ ลอง หาอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่มัน รับไฟได้สูงกว่านี้นะครับ ก็ไม่ได้แนะนำตัวไหนนะครับแต่ว่าก็อยากจะบอกว่าถ้าใช้กับตัวนี้ก็พังเหมือนเดิม นะครับ เครื่องตัวนี้ผมซ่อมไป ผมรับประกันเจ็ดวัน เสียอาการเดิมนะครับเสียอาการเดิมในจุดที่ผมซ่อมนะครับถ้ามันเสียในส่วนอื่นๆ ผมไม่ได้เคลมในส่วนนั้นนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าเอาไปแล้วมันยังเปิดติดแล้วไม่มันไม่รันเนี่ย ก็โอเคอาจจะส่งกลับมาเคลมได้ภายในเจ็ดวันนะครับ แต่ว่าถ้าเอากลับไปแล้วเนี่ย มันเปิดไม่ติดเลยนั่นหมายความว่าไม่เกี่ยวแล้วนะครับเปิดไม่ติดมันเกี่ยวกับชุด ดี ซี นะครับ วันนี้ผมซ่อมไปในชุด เอ ซี ไม่เกี่ยวกันนะครับ มันมีโอกาสนะครับที่เครื่องมันจะเปิดไม่ติด เพราะว่าคาปานี่แหละคือส่วนหนึ่ง เดี๋ยวพอคาปาบวมเยอะๆหรือมันระเบิดเนี่ย เครื่องจะเปิดไม่ติดเลยนะครับ ประมาณนี้โอเคก็รันครบสี่หัวแล้วนะครับก็เป็นอันว่า เครื่องตัวนี้กลับมาทำงานได้สมบูรณ์แบบเหมือนเดิมนะครับไม่มีปัญหาอะไร ก็ เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับต้องบอกว่าใช้เวลานานมากๆสำหรับตัวนี้นะครับกับการหาสาเหตุผมก็ หาอยู่นานนะครับสรุปก็คือตาไก่นะครับตาไก่มันเล็กมากนะครับ เข็มยังแหย่เข้าไปไม่ได้เลยนะครับรูของตาไก่เพราะฉะนั้นมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ ก็ต้อง มีความ รู้ความชำนาญนิดนึงกว่าจะ หาสาเหตุมันเจอนะครับไม่งั้นก็จบกัน ไม่รู้ว่าจะซ่อมยังไงนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณ ลูกค้านะครับที่ ไว้ใจช่างบ้านได้ดูแลให้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับค่อนข้างที่จะยาวเลยทีเดียว ยังไงก็ฝากกดติดตามในช่องของผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไว้ดูงานซ่อมตัวอื่นต่อไป โอเคคลิปนี้ยาวมากแล้ว เจอกันคลิปใหม่เลยแล้วกันนะครับคลิปนี้ต้องไปแล้วสวัสดีครับ